วันนี้เดี๋ยวน้องภูมินะครับพาสาวซ้อนท้ายครับ อ้าวไปเลยโอ้โห โอ้ย เอาไม่ต้องยืนไม่ต้องยืน ขับดีๆนั่งขับดีๆ โอ้โหตอนนี้นะครับน้องภูมิพาพี่ครีมซ้อนท้ายนะครับรถมอเตอร์ไซค์ คันใหม่ของน้องภูมิ ไปเที่ยวไหนกันครับ โอ้โหไปเที่ยวกับน้องภูมินะครับโอ้โห ไปซื้อขนมไหน เซเว่น ได้โอ้โหไม่ได้ครับรถเยอะข้างนอกอ่ะ โอ้โห ซื้อขนมซื้อขนมอ้าวเลี้ยวกลับก่อนไปซื้อขนมร้านข้างในเลี้ยวกลับภูมิโอ้ เอาพระมาเราไปดูใกล้ๆพระดิ ไปพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆพระเลยครับ โอ้โห นี่นะครับโอ้โห ปล่อยมือไหว้พระด้วยครับค่อยไหว้เดี๋ยวค่อยไหว้เดี๋ยวค่อยไหว้ เดี๋ยวค่อยไหว้ เดี๋ยวค่อยไหว้ ขับรถก่อน โอ้โห อย่างนี้เปิดเพลงฟังให้พี่กิมฟังด้วยงั้นน่ะ โอ้โหเจอแมวนู่นข้างๆนู่น บายบายแมวก่อน ไปภูมิตกถนนแล้วไปครับ โย่โย่โอ้โหเปิดเพลงเต้นกันด้วยครับ เอาไปเลย มีหลายเพลงครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห จ้า โอ้ยตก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 เดี๋ยวพ้นมาครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอียงครับเอียงครับ พี่คิมหวาดเสียวเลยครับ อ้าว ไป พี่คิมหวาดเสียวเลยเลี้ยวแบบ เดี๋ยวน้องภูมินะครับก็พาพี่ครีมเที่ยวหนึ่งรอบ ในซอยนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเลี้ยวไปส่งพี่ครีมนะครับ โอ้ปู่พี่ครีมกลัวไหม ไม่กลัว อ๋อแล้วพี่ครีม ที่บ้านพี่ครีมก็มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม โอ้หมอบหมอบหมอบพี่ครีมหมอบครับ โอ้หมอบ โอ้โห หมอบหมอบครับเอ้ยภูมิชนล่วงแล้วล่วงแล้วอุ้ย บ้านพี่ครีมมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งใช่ไหมพี่ครีมก็ขับเป็นใช่ไหม มาแล้วครับมาส่งแล้วครับ โอ้โหเอียงซะมั้งครับโอ้โห โอเคถึงแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวลงเองได้เปล่า มาค่อยๆค่อยๆเหยียบ โอ้โห โอ้โห บ๊ายบายด้วยครับ บ๊ายบายโอ้โหไฟกันหน่อยไฟ